สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ ก็ได้นำวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ มารีวิว ให้กับทุกท่านที่รักศรัทธา ในวัตถุมงคล ของครูบาอาจารย์ มีดเล่มนี้ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบ7 นิ้ว ยาวรวมด้ามและฝัก 11 นิ้วครึ่ง ด้ามไม้ฝักไม้ ปลายด้ามก็จะหุ้มด้วยโลหะ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ มีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลทรงบ้านๆ เก่าธรรมชาติ ชมใบมีดข้างในนะคะ รวมด้ามและฝัก 11 นิ้วครึ่ง อยากทักทายกันก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0926629665 รุจิกาญจน์ค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กลั่นแน่นนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล ยาวรวมด้ามฝัก 11 นิ้วครึ่ง ทักมาพูดคุยกันได้หรือแอดไลน์มาได้เลย ที่ 0926629665 รุจิกาญจน์ค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ